สวัสดีครับ วันนี้มีข่าวดีอัปเดตสั้นๆ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ใช้งานแอป Facebook ครับ เพราะตอนนี้เวลาที่เราเพิ่มรูปเข้าไปในโพสต์ของเรามากกว่า หนึ่ง รูป Facebook จะแสดงตัวเลือก เลย์เอาท์ เพื่อให้เราเลือกรูปแบบการวางรูปได้อีกด้วยครับ โดยมีทั้งหมด สี่ แบบคือ คลาสสิก คอลัมน์ แบนเนอร์ และกรอบ ชอบแบบไหนต้องการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบใดเพื่อนๆ สามารถไปเลือกกันได้เลยครับ แต่เช่นเคยครับ การอัปเดตของ Facebook มักจะมาไม่พร้อมกัน บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้ บางคนได้ก่อนนานแล้ว ส่วนของผมเพิ่งมาวันนี้สดๆร้อนๆ รีบมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ เพื่อนๆไปลองอัพรูปกันนะครับ ขึ้นตัวเลือก เลย์เอาท์ กันไหมครับ มีให้ใช้กันหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ